สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ เกาเออจากไทยแล้วเราก็มาเกาหลีแล้วเราก็
ที่ไหนวะ
จะไปจีน
จะไปจีนต่อ โอ้โหสวัสดีโชว์ดีว่าแบบคนอย่างเราอ่ะ
สาวเชื้อชาติกันเลยวันนี้
คือมารยาทเป็นเรื่องง่ายมากดูนะ
เออ
เราก็เอาส้อมจิ้ม
หลังจากที่เพื่อนได้อบรมทำอาหารแล้วเราก็จะมาลองทำตาม คือสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาคาเฟ่ที่ปราจีนก็คือที่
บ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรปราจีนบุรีค่ะ
เออ ที่นี่แบบเขาโดดเด่นเรื่องอะไรคะ
ถึงขั้นต้องดู
เออก็คือโดดเด่นเรื่องสมุนไพรนั่นเองค่ะ ก็ตามชื่อเนาะเพราะบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรก็โดดเด่นเรื่องสมุนไพรค่ะ
เออ เมนูต่างๆก็จะเป็นเกี่ยวกับสมุนไพรใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวเรามาดูสมาชิกกันว่าเรามีใครบ้าง สมาชิกของเรา
เดินไป
สมายคนที่สองพ่อวัดคนเดิม
ทำไมค่ะ
ทุก
คนที่สองคุณปา
ทุกทริป
ม
เอ้ยมันใช้โทรศัพท์สามกล้องเหมือนกันหมดเลย
อันนี้ก็คือ เราสั่งเมนูมาแล้ว
หาเจอที่เรารอดอยู่
ของเราก็คือน้ำอัญชันโซดา น้ำอัญชัน น้ำมะนาวเอ้ย
ตามเต้สเตย์
อัญชันมะนาวโซดา
เอาไหน
เออ
เนี่ยเหรอ
อันนี้ของสมายก็คือสามเกลอดอกไม้
ไม่ดอกไม้อะโซดา
ของเพื่อนก็คือสามดอกไม้โซดาเออ
มึงเขามีรองเท้าให้ใส่มา
อันนี้รอด
ก็จะเป็นเก๊กฮวยแล้วก็อะไรไม่รู้ ก็คือนมอัญชันปั่น เออ นี้สามเกลอโซดาซึ่งจะประกอบไปด้วย
อ๋อเพชรเพชร
มึงกระเจี๊ยบกูจำได้
เห็นไอ้ปังลงไปกระเจี๊ยบ
มันต้องเรียง
พุทราใบเตย
เออสามอันเออ ปังๆนะ เดี๋ยวเราจะลองชิมนะ
ก็มีก่อนเนาะ หนึ่งสอง
อันนี้
อ่ะใช้นี้
โอเค
หนึ่งสองแล้วไปสองนะ
รับหน้าที่จัดแจง
เออเราจะลองชิมตามที่เพื่อนบอกนะคะ
โอเคค่ะ อันนี้เป็นอะไรบอกด้วย
สามดอกไม้
สามดอกไม้
สามร้อยโซดา
ก็ซ่า
ฮะ
ก็มันก็ซ่าโซดาหวานหวานเออแต่มันมีเหมือนกลิ่นเกสรไม่รู้เก๊กฮวยเออ
อ่ะหวานหวานซ่าซ่าอ่าอ่า เก๊กฮวย ฮวย
อันนี้กระเจี๊ยบชัด
อืม
กระเจี๊ยบชัดกว่าเพื่อน ก็จะเปรี้ยวก็เปรี้ยวแต่ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
อ่าไม่เอามา อ่ะมึงก็แดกของตัวเอง บอกแล้วพอกินหวานหวานนะแล้วพอไปกิน
อันเนี้ยมะนาว อันเนี้ยมะนาวชัดมาก จริง แต่มันก็สดชื่นนะ อันเนี้ยสดชื่นแต่ว่า
ใช่
แต่อย่าไปกินอันอื่นก่อนอ่ะ
ก็จะไม่เลี่ยนเลย ใช่ถ้ากินอันนี้ก่อนแล้วมากินอันนี้ก็จะเปรี้ยวมาก
กินอันนี้ก่อน เออ อะไรอายองเฮเซโยพูดไทยไม่ได้พูดไทยไม่ได้เขาพูดไทยไม่ได้
อันยองอาเซโย
เขาเขาเป็นเกาหลีแล้วค่ะ
ใช่เขา import มาเมื่อเช้าเลยเขาเพิ่งแบบเออลงเครื่อง
มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
นี่เมนูที่เราสั่งมาก็มีขนมปังหน้าหมูแล้วก็ ยำสามเผ็ด
ยำเห็ดสามอย่าง
ยำเผ็ดสามอย่างเออไม่เคยถูกไม่เคยถูกละตอนนี้ทุกคนก็พยายามถ่ายอาหารให้มันดูสวยงามมากที่สุดก็ก็คือไม่ได้ ได้ยังโอเค ประกวดใครจะถ่ายมือนี้ได้สวยงามมากที่สุดนะคะ
ใส่ดี
จะ
คนละสองชิ้น
มาลองกินเมนูขนมปังหน้าหมูนะโดยให้ทุกคน ลองตัดอ่ะใครจะเริ่มก่อนไอปาเหรอมารยาทคนแรกอ่ะผู้เข้าประกวดมารยาทคนแรกอ่ะ
กูขอกิน
ค่ะเราจะตัดแล้วนะคะ
เออการตัดที่ดีอ่ะการการ
นี่นะคะ
เอาใหม่ได้ไหม
การมีมารยาทอ่ะ
คือคุณจะเป็นคนมีมารยาทเหรอ
เออไม่ได้อ่ะอย่างนี้คุณสแตมไม่ให้ผ่านนะคะ อาสมาย คุณสแตมจะให้ผ่านไหม เฮ้ยเฮ้ยเขาได้อ่ะเราเนี่ย นู่นคืออะไรอ่ะ มารยาทบนโต๊ะอาหารอะเนาะ
แต่ว่าค่ะ
พลวัตโชว์ดีว่าแบบคนอย่างเราอ่ะ
คือมารยาทเป็นเรื่องง่ายมากดูนะ
เออ
เราก็เอาส้อมจิ้ม ก่อน แล้วก็เอาช้อนเนี่ยกดลงไปเบาๆ นี่เพียงเท่านี้เราก็
อุ้ย อ่ะ
โอ้ยใครวะ
เหมือนไม่เคยกิน
โอ้ยอ่าหลังจากที่เพื่อนได้อบรมสั่งสอนแล้วเราก็จะมาลองทำตามก็คือ
ไม่
อะไรนะ
ความจิ้ม
เอาส้อมจิ้ม จิ้มฝั่งไหนวะ แล้วก็ตัดออก
รอง
โอเค เลิกเลิกเลิก ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะถ่ายรูปกันถ่ายรูปเล่นข้างนอกร้านนะคะซึ่ง บรรยากาศดีมาก ก็คือต้องมาถ่ายกันนะ นี้เราก็จะมูฟจากร้านนี้ไปต่ออีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ คือเพื่อนไม่พอเพื่อนจะกินเบเกอรี่ต่อ ใช่ไหมเธอ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ร้านเบเกอรี่ที่มีชื่อว่า
ไม่รู้
<laughs> รอดูครับ
เราดูเราดูมันต้องแบบเซอร์ไพรส์
อันนี้คือคอนเทนต์เหรอ อันนี้ก็คือแบบรอเพื่อนนะจ๊ะระหว่างทางเดิน
เดินเดินเดินไปร้านต่อไปกันจ้า นี่ถึงร้านแล้วร้านที่เราจะมากัน บ้านฝัน นี่เราถึงร้านแล้วเราก็มาที่ร้าน บ้านฝัน เออมันเป็นร้านแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
เออมีเค้กแบบน่ารักเกาหลีกรุบ
คือแบบเกาหลีกรุบ
กรุบกรุบอุ้ย
ทำให้กูทำมันรั่ว
อันนี้ก็คือเค้กแต่งหน้าซึ่งเรากับปาล์มจะแต่งหน้าเค้กกัน มาดูกันว่าจะปังหรือพังนะจ๊ะ สีที่เราจะมาแต่งหน้าเค้กก็มาแล้วน่ารักอ่ะ คือน่ารักมากน่ารักจริงๆชอบนี้คือเราก็แบ่ง
แต่เขาทา
แบ่งทีมกันนะคะ เป็นทีมปาล์มกับทีมดีมนะคะ ทีมดีมก็จะประกอบด้วยพวัตดีม ทีมปาล์มก็จะคือปาล์มสมายเออมาดูกันนะ ศิลปะเกรดสี่ของเรา นี่นะคะ ก็คือเห็นอีกทีมหนึ่งอ่ะเหมือนจะ search ดูหาเล็บเราก็จะยอมไม่ได้เราก็
หาเล็บใช่ ยังไม่ได้เราก็ทำบ้าง
เฮ้ยอะไรอะไร
เราก็จะแบบเออแต่งหน้าเค้กเกาหลีเหรอ
เออ
เออเราก็ต้อง search
แต่งหน้าเค้กเกาหลี
เราจะแบบไม่มีการยอมกัน
ทางฝั่งนั้นเขาก็เริ่มแต่งกันแล้วนะครับ
อ๋อมึงจะเอาเขาเริ่มกันผสมสี
เริ่มผสมสีกันแล้วอ่ะ
นั้นมึงอันนี้มีอันนี้ม่วงอ่ะไอ้ไอ้
มีแผนการยังไงครับมีแผนการยังไง
ไม่ได้นะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เอ้ยเขาบอกไม่ได้
อะไรอ่ะแม่ผสมสีหรอ มีการผสมสีเบาๆหนึ่งกลุ่มอยากได้สีอะไรนะคะ
เฮ้ยเราจะไม่บอก
ม่วงเอ้ยมันม่วงอยู่นะ
ไม่ต้องยุ่งได้ไหม
<laughs> เป็นคู่แข่งแล้วแบบไม่ให้ยุ่งเลยเหรอ
เออ
นี้กลุ่มของเราก็ <laughs> ได้หาเล็บได้แล้ว
ได้หาเล็บได้แล้วเราจะเอาได้ไหมมันยาก
ไม่คือเราต้องทาสีแบบนี้เหรอ
ประมาณนี้ก็ได้ไหม
อืมเป็นดอกไหม
อืม
คือมันป้ายป้ายสีได้เลย เราผสมสีก่อนทีเราผสมสีเราผสมมาฉันว่าสีม่วงมันก็เป็นสีจำเป็นนะที่แบบ มันก็ควรจะมีสีม่วงไม่ได้หลอกคิดเอง
แอบลอกอีกละ
<laughs> ก็เอาสีฟ้ามาป้าย เฮ้ยมันก็เป็นดูเป็นกิจกรรมเนาะที่เรามีกิจกรรมร่วมกันนะทุกคน
เออ
วันนี้ดูมีประโยชน์เลย
<laughs> เออดูแบบดูมีสาระ ปกติไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่
ถ้ารู้อะ
ป้ายแบบเป็นแต่งหน้าไปเลยไหมหรือว่าแบบ
มันน้อยไปไหมเธอ
อย่างเงี้ย
เธอจะทำยังไงนะ
หรือว่าไม่คือคิดว่าจะป้ายไปก่อนแบบว่าเป็นหน้า
เฮ้ยอย่าลอก
เออได้
แล้วก็ ค่อยแบบมาแต่งหน้าแบบมันก็ไม่มีเนี้ย
แล้วข้างล่างข้างล่างเราจะสีอะไรตรงกลางเลย
โอ๊ยข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยค่อยคิด
อ่ะ
มึงมึงเริ่มสีเหลืองเลยก็ได้เหลืองต่อ
เออสีกัน ทาดา และนี่คือผลงานชิ้นเอกของเรานะคะ โอ้โห สวย อืม จะดูทางไหนก็น่ารักกุ๊บกิ๊บเนาะ
ทำตัว
อืม น่ารักจนไม่กล้ากินเลย
คือดูตาเปล่าอ่ะคือเหี้ยแล้วนะ
ในกล้อง
ดูในกล้องอ่ะ
ในกล้องยิ่งกว่าตา
ดู
อยากได้สีชมพู
เปล่าอีกอะ ทุกคนของจริงมาดีดีกว่านี้นะ นั่นก็แบบจะกินกันไปไหนงง
เอออ่าพอแล้วพอแล้วพอ
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
เออ
เออ ผลงานของคุณอายกับคุณสมายนะคะอ่ะ present หน่อย
ค่ะอันนี้นะคะ มีคอนเซปต์ที่ว่าเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ธงชัยนะคะเรียนสีอาจารย์ธงชัยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อืม โอเคค่ะ
นี่จะเป็นผลงานที่ออกมาในคอนเซปต์
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งทับสอง ทับสองเลยนะ
ทับสอง
เออแบบความเป็นเด็กอนุบาลมันก็จะสดใสร่าเริงประมาณนี้แบบเด็กก็จะใสๆแบบเออเล่นเลอะเทอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
นิดเดียว
ตั้งใจตั้งใจเป็นคอนเซ็ปต์
ตั้งใจให้เลย
ใช่มันจะได้ดูเหมือนเด็กอนุบาลหนึ่งทับสอง อะไรเออคือให้พี่พี่เจ้าของร้านช่วยเลือกว่าอันไหนสวยกว่ากันคะ
เออ มาก
ฝั่งไหนฝั่งไหน พี่เขากดดันแล้วว่า
ไม่มีไม่มีอะไร มันแค่แบบเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
ก็ยังมีศักดิ์ศรีเหรอ
อันไหนแล้วก็อันนี้
อุ้ย อันนี้อ่ะอันนี้ ขอบคุณ
เออ
จริงขอบคุณพี่ค่ะ ที่ช่วยเลือกของหนู ทุกคนมันมีโผ
เราชนะ
รู้ไง
มันแบบ ประทับใจอ่ะแบบไม่คาดฝัน ดูก็รู้อันไหนควรชนะ น้ำตาจะไหล
เออมันแบบคือฝันที่ไม่
จริงมันคือแบบ
ที่ไม่กล้าฝันเออทีมแพ้อ่ะเอ้ยเราอย่าดีใจเกินเขาบอกว่าถ้าชนะอย่าดีใจเกินเดี๋ยวคนที่แพ้จะเสียใจ
ความตั้ง
เรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากแล้วความตั้งใจนี้มัน
ติดอาจารย์ธงชัยอ่ะ
นะคะก็มีสองทีมใช่ไหมให้เลือกว่าฝั่งไหนสวยกว่าทีมหนึ่งหรือสอง ก็จะไปต่อนะคะร้านที่สามของวันนี้
เขาบอกว่าดี
ร้านอะไร
ส่งเป่าค่ะ
เออไปต่อจีนจีนจากเกาหลีเกาเออจากไทยแล้วเราก็มาเกาหลีแล้วเราก็
จะไปจีน
จะไปจีนต่อโอ้โหสามเชื้อชาติกันเลยวันนี้
เราข้ามถนนกลับไหม
โอเคแล้วร้านที่สามทรงเปาจ้า มากับปาล์มไม่เคยมีคำว่าร้านเดียวใช่ไหม
สามล้านแล้ววันเนี้ย
สามล้านคือเงินที่หมดไป
แบบอ่ะพอร้านแรกใช่ไหม มึงกูอยากกินนมหวานอ่ะพอแบบกินนมหวานเสร็จ
อยากกินอะไรที่มันเป็นของคาว
เอออยากกินของข้าวอ่ะกูอยากกินขนมจีบอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านทรงเปานะคะ ก็อันนี้ก็คือขนมจีบผสมกุ้งนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น signature ของที่ร้านนะคะ
น่ากินมา
เราจะเราศูนย์จุดห้านะคะ
ก
พยายามมาแบบ
ทีม photogenic
แต่ว่า
อ๋อแล้วก็อันนี้
อันนี้ก็คือ
เมนูแนะนำ
ยูสุเลมอนทีค่ะ อร่อยมาก
มันก็อ้วนเกินไป
อร่อยจริง
มียูสุอยู่ข้างล่างด้วย
แต่มันไม่มีแสง
ขนมจีบเป็นไง
การันตีความอร่อย
โดยคุณพนัสสีบัวเออถ้าแบบไม่อร่อยก็แบบ
ไม่มา
ดี เอ็ม มาด่าได้เลยที่
ได้เลย
วัตเตอร์นะคะ
ส่งเผาส่งเผา <laughs> อย่ามาวัตเตอร์
เออแต่อร่อยจริง
อร่อยจริง
ค่ะวันนี้เราก็ <laughs> ได้ไปคาเฟ่มาสามที่ใช่ไหมก็แบบไทยเกาหลีจีนเลยบ้านอันแรกก็คือบ้านเล่าเรื่องร้านที่สองก็คือบ้านฝันแล้วก็ร้านที่สามทรงเปาเออวันนี้ก็แบบ
บอกว่าอ่านว่าบ้านแฟนก็ได้
อ่านว่าบ้านแฟนก็ได้นะ เออวันนี้เราก็สนุกสนานเนาะ
แล้วมีแฟนหรือยังคะ
โสด
โซ
<laughs> มีแฟน เอาหาย เออเนี่ย
สนุกมาก
ถ้าให้มาอีกจะมาไหมคะไม่มานะ
เหนื่อยอ่ะ
ถ้ามาอีกจะมาไหมคะ เอา
นิ่ง
อะไรเหรอ อะไรนะ
<laughs> ถ้าให้มาอีกจะมาไหม
ไม่มาแล้วเหนื่อย
อ่ะสรุปแล้ววันนี้ก็ happy
happy
เออมาเที่ยวกับเพื่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเรายังมีเพื่อนคบอยู่แล้วก็จะได้ทำคลิปต่อไปก็สังเกตดูว่าเพื่อนก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆค่ะ
คลิปหน้าเราต้อง เราต้องชนะตัวเองด้วยกันวันนี้สามคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่
คลิปหน้าก็จะเป็นสี่คาเฟ่ห้าคาเฟ่หก
มันจะเป็น
ไม่ คือสังเกตว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผู้ร่วมทริปเราก็เป็นอีกแก๊งหนึ่ง
เออ
ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งเพราะว่าเพื่อนเลิกคบเราไปแล้ว
เออ อ๋อแก๊งนั้นนะเขาไม่ครบแล้ว
เรามาดูกันใช่ว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นใครแต่ที่แน่ก็คือมีเราอยู่สองคน
<laughs> เราสองคนไม่มีวันเลิกคบกันแน่นอน
เออ แขกรับเชิญ
เป็นเกส
เป็นเกส
อย่าลืมใส่ชื่อเกสด้วย
เออ แน่นอนค่ะทุกคนก็จะสามารถไป follow ไอ จี ได้นะคะ
ใส่ชื่อเกสด้วย
เออถ้ามีคนดูนะ <laughs> วันนี้เราทั้งสี่คนก็ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบกดไลค์นะคะ
โอเคโอเคแม่ถึงห้าคนแล้ว
ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์
กด subscribe ด้วย
เออ เออกดดูเยอะๆนะเพราะว่าจะได้เออมีกำลังใจทำเนาะถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ค่อยมีอะไรแต่แบบ
ใช่
ก็ทำทำด้วยใจจริงๆอืม
ดราม่า
มา
ซื้อ